สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ดร.กิฟต์นะคะ จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของความสำเร็จในชีวิตนะคะ ที่มันเป็นความสำเร็จในระยะยาวที่เราเรียกว่า ความสมบูรณ์พูนสุขเนาะสุขสมบูรณ์พูนสุข ในทุกด้านที่เราหวังและที่เราปรารถนานะคะ ก็หมายถึงว่าเราอะจะมีชีวิตอันนี้นิยามของพี่เองนะคะ ว่าเราจะสมบูรณ์พูนสุขเนี่ยได้จนถึง บั้นปลายชีวิตเนี่ยนะคะ ที่เราจะเหมือนอายุ 80 90 นะคะ เราแก่ชราด้วย ความที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีสุขภาพดีแล้วก็ มีเงินใช้นะคะ มีความรัก มีครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ มีเพื่อนฝูงนะคะ แล้วก็ เราจากโลกนี้ไปอย่าง ไม่เศร้าหมองนะคะ ด้วยอาจจะด้วยแบบเราก็ไม่รู้นะว่าเราจะจากโลกนี้ไปด้วยแบบไหน แต่ว่าถึงเวลาที่เราต้องจากโลกนี้ไปเนี่ยเราก็มี โรงพยาบาลมีคนดูแล นะคะ หรือเราไม่ป่วยเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตติดเตียง หรือเกิดประสบอุบัติเหตุหรืออะไรตรงนั้นนะคะ ซึ่งมันป้องกันไม่ได้หรอกทั้งหมดนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยพี่ มันเป็นเป้าหมายอย่างหนึ่งนะคะ ของพี่ดร.กิฟนะว่า อยากมีชีวิตสมบูรณ์พูนสุขนะคะ แล้วก็มี แก่ตายอย่างมีคุณภาพนะคะ ก็ อันเนี้ยนะคะเป็นเรื่องที่แบบว่าประสบการณ์นะของคนที่อายุ 50 แล้วนะคะ เป็นเรื่องที่อยากจะมาเล่าว่าถ้าเราจะไปถึงจุดตรงนั้นได้เราต้องวางแผนนะคะ ซึ่งจากประสบการณ์ชีวิตเนี่ยของพี่ดร.กิฟนะ มันมีปัจจัย2อย่างนะคะ ที่เราจะต้องบริหารชีวิตของตัวเราเองนะ ปัจจัยอย่างแรกเลยก็คือว่า บริหารกิเลสเรานะคะ บริหารกิเลสของเรา บริหารกิเลสยังไง ก็คือว่า ถ้าเรา มันฟุ้งจัด มันมีกิเลสจัดไปในเรื่องใดเรื่องหนึ่งแล้วเราไม่สามารถที่จะบริหารได้ เช่น มีความอยาก กิน มีความ โลภนะ ชอบการพนัน หรือว่าเรา ไม่ เรื่องของราคะโทสะโมหะอะไรต่างๆ เรื่องของราคะอย่างเงี้ย มันมีความต้องการทางด้านเพศเยอะเกินไป หรือคือทุกคนเนี่ยมันมีกิเลสได้หมดแหละ แต่เราจะบริหารจัดการในเรื่องนี้ได้ไหม เราจะรู้ตัวแล้วเราจะบริหารจัดการได้ไหมที่มันไม่ให้มันเกิดออกมานอกขอบเขตนะคะ แล้วยกตัวอย่างง่ายๆบริหารจัดการยังไง เช่น พี่ดร.กิฟมีกิเลสหลักในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของ บ้างาน ต้อง achievement ให้สำเร็จนะคะแล้วก็เรื่องของการทานอาหารนะคะ คือแบบเหมือน กินเพื่อที่จะชดเชยความ ที่ต้องเครียดจากการทำงานนะคะ อันเนี้ยเป็นกิเลสหลักของเรานะคะแล้วก็ เรื่องของการแต่งตัวชอบซื้อเสื้อผ้า ชอบแบบ ใช้จ่ายเงินไปในเรื่องของความสวยงามอะไรอย่างเงี้ยที่มันมากเกินไปเนี่ยพอสิ่งไหนที่มันมากเกินไปแล้วเราไม่รู้ตัวว่าเราเนี่ยมันมีตรงนั้นเนี่ยมันมากเกินไปหรือตัวพี่เองเนี่ยทำงานไม่ balance นะคะทำงานหนักมากแต่พอถึงเวลาหยุดพักนี่ก็คือขี้เกียจสุดๆอย่างเงี้ยมันเป็นความที่มันไม่ balance นะคะเราไม่สามารถที่จะ ยังไม่สามารถที่จะจัดการแต่ไม่ใช่ว่า จะจัดการไม่ได้นะคะพอเรารู้เนี่ยเรารู้แล้วว่าเป้าหมายที่เราจะไปถึงจุดนั้นเนี่ยถ้าเรา กิเลสที่มันมากเกินไปมันล้นเกินไปทำให้ชีวิตมันไม่ balance เช่นหมดเงินหมดทองทำงานจนหรือว่าทำงานจนเสียสุขภาพนะคะ แล้วมันก็ป่วยเป็นโรคอย่างที่พี่เคยเล่าว่าพี่เคยตรวจพบมะเร็งนะคะเต้านมระยะที่1แต่โชคดีที่ตอนนี้หายแล้ว ก็ต้องกลับมา balance มาดูซิว่าอะไรเป็นกิเลสหลักนะคะที่มันทำให้มันเกิดอย่างนั้นโทสะไหมแรงเกินไปไหมนะคะอาฆาตแค้นแรงเกินไปไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยชีวิตถ้ายิ่งอายุเยอะขึ้นนะ เรื่องของกิเลส management เนี่ยมันควรจะต้องเรียนรู้ศึกษาปล่อยวางนะคะอย่าให้มันมีได้นะคะแต่อย่าให้มันสุดโต่งจน ชีวิตด้านใดด้านหนึ่งมันพังไปแล้วมันก็จะค่อยๆล้มไปกลายเป็นโดมิโนพอมันรู้ตัวอีกทีอ้าว คุณอาจจะโชคดีอายุ60 70 80แต่อยู่ด้วยคุณภาพชีวิตที่ไม่ดีไม่มีเงินใช้นะคะต้องพึ่งพาคนอื่นนะคะ สุขภาพเสียอย่างแรงนะคะเป็นเบาหวานความดันเส้นโลหิตนะทุกอย่างมันเกิดมาจาก กิเลสนะคะ รักโลภโกรธหลงความต้องการราคะโทสะโมหะนะคะพี่อาจจะไม่สามารถที่จะ category ได้แหละว่ามันคืออะไร แบบต่างทางพุทธศาสนานะแต่วันหลังถ้า สามารถที่จะ คุยเรื่องนี้เป็นหมวดหมู่เลยถ้ามีโอกาสนะคะเดี๋ยวว่าจะมาคุยเล่าให้ฟังแต่วันนี้พูดรวมๆแล้วกันว่าเราบริหารจัดการกิเลสได้ดีแค่ไหนนะคะเรารู้ตัวเราเองไหมแล้วเราแก้ไขไหมแล้วก็ทำ ข้อที่2ก็คือว่า เราใช้ชีวิตสมดุลหรือเปล่ามันก็คือเป็นข้อเดียวเกี่ยวข้องกับข้อแรกกันแหละว่าเราใช้ชีวิตสมดุลหรือเปล่าก็คือต้องกลับมาดูว่า ทำแต่งานแล้วความสัมพันธ์เราไม่มีไหม เราหรือว่าเราไม่เคยเตรียมตัวเรื่องเงินไว้เลยไหม ว่าเราแก่แล้วเราจะมีเงิน ยังไงที่อยู่อาศัย หรือเพื่อนฝูงเราคิดทำแต่งานแต่ว่าเราลองคิดดูไหมว่าเราถ้าเราอยู่60 70 80แล้วเราจะมีสังคมไหม เราจะมีเพื่อนเราจะเหงาไหมถ้าเราต้องอยู่บ้านคนเดียวเราจะมีกิจกรรมอะไรทำนะคะเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่ต้องเตรียมตัวมาตั้งแต่อายุยังน้อย ถึงแม้ว่าคนที่มีลูกนะมีครอบครัวแล้วก็ตามมีลูกแต่ว่าเราก็ต้องลองศึกษาดูว่าลองดูชีวิตคนที่มีลูกหรือสังคมที่มันเปลี่ยนไปแล้วชีวิตของสมัยก่อนมีลูกอาจจะมาดูแลเนาะแต่เดี๋ยวนี้ก็พึ่งพาและดูแลลูกก็ไม่ได้ทั้งหมดเนี่ยเราก็ต้องเตรียมวางแผนของเราว่าทำยังไงเราจะเป็นอิสระพึ่งพาตัวเราเองได้นะคะเป็นที่พึ่งของคนอื่นได้ด้วยนะคะนี่แหละก็คือว่าอยู่ยังไงอยู่ให้แบบสมบูรณ์พูนสุขนะคะแก่อย่างสวยงามนะคะ ให้ชีวิตมีคุณภาพนะคะเพราะฉะนั้นมันก็ต้อง balance ในทุกด้านว่าคุณเคยสร้างมาหรือเปล่านะคะเช่น ทำงานแล้วดูแลครอบครัวไหมนะคะทำงานแล้วมีเพื่อนไหม หรือว่ามีครอบครัวอย่างมีครอบครัวอย่างเดียว ไม่ได้เตรียมวางแผนเรื่องเงินเรื่องงานนะคะหรือมีครอบครัวลูกเรายึดเป็นสรณะทุกอย่างไม่มีเพื่อนนะคะ ไม่มีสังคมเนี่ยอย่างเงี้ยพอวันหนึ่งลูกเราโตไปนะคะเขาก็ไม่มีชีวิตของเขาแล้วเราอยู่ยังไงเราต้องอยู่แบบพึ่งพาหรือเปล่าต้องรอคอยหรือเปล่านะคะซึ่งถ้าสำหรับพี่ดร.กิฟแล้วนะคะก็พยายามที่จะเตรียมความพร้อมในเรื่องนี้ทุกอย่างก็ค่อยๆดูตอนนี้มีอะไรที่ยังไม่ balance นะคะพี่กิฟก็ ยังมีโอกาสนะเพิ่ง50เพิ่งเริ่มเข้า50ใช่ไหม มีเราก็มันบงล้อมชีวิตเรา8ด้านนะคะ ที่เคยพูดไปแล้วนะคะแต่ตอนนี้พี่ก็จำไม่ได้แล้วด้านสุขภาพด้าน การงานด้านการเงินนะด้านจิตวิญญาณ ด้านอะไรอีก ด้านความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยเดี๋ยวไปย้อนทวนดูก็ได้นะคะในเรื่องของเรื่องของการตั้งเป้าหมายนะคะ ดูว่าชีวิตเราแต่ละด้านเนี่ยตรงไหนที่มันยังขาดไปแล้วเรามีความต้องการตรงนั้นไหม นะคะบางคนอาจจะไม่ต้องการความสัมพันธ์เลยก็ได้แต่คุณต้องมั่นใจนะคะว่า ไม่ต้องการจริงๆว่าอยู่ได้จริงๆไม่ใช่แบบว่า อยู่ด้วยตัวเองและอยู่ด้วยความเหงาพี่ไม่ค่อยเชื่อนะคะเพราะว่ามนุษย์เป็นสัตว์สังคมอยู่แล้ว การความสัมพันธ์ไม่จำเป็นต้องมีเรื่องของหนุ่มสาวอย่างเดียวนะคะของเพื่อนฝูงเราก็ต้องอาศัยพึ่งพาช่วยเหลือซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นวันนี้เราล้นไปทางด้านใดด้านหนึ่งก็ดึงกลับมานะคะ อาจจะหรือเรามีครอบครัวนะไม่เคยดูแลเลยนะคะ เราแบบ ไม่ แบบ เอไปทางใดทางหนึ่ง กินเหล้ามากไปไม่เคยดูแลมีภรรยาน้อย นอกใจ ไม่รับผิดชอบอะไรอย่างเงี้ยคือถ้ามันเกิดอะไรอย่างนี้ขึ้นมามันก็คือชีวิตไม่สมดุลแล้วคุณจะคิดว่า วันหนึ่งสิ่งที่คุณทำ เนี่ยสิ่งที่คุณเป็นวันนี้หรือเป็นในอดีตเนี่ย มันก็ส่งผลถึงวันนี้และเป็นในวันนี้มันก็ส่งผลถึงวันหน้าแล้วใครลูกเขาจะมาดูเราอ่ะ แล้วก็ภรรยาร่วมทุกข์ร่วมสุขเขาจะมาดูแลเราอ่ะเขาจะมารักเราอ่ะถ้าเราอ่ะไปนอกใจเขา อะไรอย่างเงี้ยที่พี่กิฟยกตัวอย่างนะคะเพราะฉะนั้นลองดูว่าลองปรับชีวิตให้สมดุลแล้วชีวิตที่สมดุลนะมันก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่น่าเบื่อหน่ายนะคะ <laughs> มันมีอะไรให้ทำเยอะๆเยอะแยะมากมายเลยแล้วก็ หาความหมายหาคุณค่าของชีวิตนะคะส่งมอบความรู้ส่งมอบสิ่งที่ดีงามพอเรามีชีวิตที่สมดุลมี balance นะคะแล้วเรารักษาวินัยตรงนั้นนะคะชีวิตมันจิตใจมันก็จะเยือกเย็นเป็นสุขนะอยู่ได้ปรงเป็นนะคะแล้วก็มีทรัพยากร ที่สนับสนุนในการที่เราจะมีชีวิตอย่าง มั่งคั่งพรั่งพร้อมสมบูรณ์พูนสุขนะในทุกด้านนะไปทางไหนก็มีความสุขนะคะ แล้วก็เป็นที่พึ่งของคนอื่นได้ด้วยเป็นที่พึ่งของตัวเองได้ด้วยนะคะก็จะ มีชีวิตที่งดงามนะคะเพราะนั้นสรุปนะคะพี่ก็ขอฝากไว้ก็คือเรื่องแรกนะทำยังไงถึงเราจะจัดการกิเลส ของเราได้นะคะ manage มันดูสิว่า <coughs> กิเลสหลักเรามันไปทางไหนนะคะ แล้วมันส่งผลเสียให้กับชีวิตเรายังไง เรา manage มันได้ไหมเอาธรรมะเข้ามาใส่ชีวิตเราได้ไหมเอา บทเรียนเอา ปรัชญาเอา อะไรต่างๆที่เราเรียนรู้ทั้งในวิชาการแล้วก็ทั้ง จาก ประสบการณ์หรือว่าจากคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยเรามาปรับเรียนรู้ได้ไหมว่า มาเป็นครูว่ามันมากไปมันก็ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ <laughs> อยู่จนไฟดับอีกแล้วข้อ2ก็คือว่าสมดุลนะคะใช้ชีวิตให้สมดุลนะคะก็ฝากเอาไว้นะคะว่า จะดูว่าให้มันสมดุลยังไงนะคะวันนี้ก็ฝากเอาไว้แล้วก็เดี๋ยวไว้วันหน้านะคะจะมาคุย เรื่องดีเทลลึกๆในเกี่ยวกับเรื่องของ ทำยังไงให้ชีวิตงดงาม ในยามแก่เฒ่านะคะให้มันมีดีเทลมากกว่านี้นะคะวันนี้ต้องขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ